สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้ทางเราขอเป็นสายรับจ้างบ้างนะฮะ ช่วยงานพวกพวก เดี๋ยวมาอยู่กับตัวในตำนานนะฮะ ในอดีตที่เราเคยมี Caterpillar สามสองศูนย์ ดี นะฮะ เป็นสายหลักของ Caterpillar นะ หกสูบ Common Rail แรงจัดตัวนี้ครับ โคตรแรงโคตรไว หินดานแค่นี้เอาเขาไม่อยู่หรอกครับ กระจุย เฮ้ยฟันหล่อไปซี่เสียงแอบเงียบไปนิดนะฮะ ตัวดี เพราะว่าด้านหลังมี เทพเจ้าแห่งสายสายลั่นนะฮะ สายลั่นในวงการต้องยกให้เขาโคมัสุนะ เอ็ม ซีโร่ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับได้ชมแน่นอน ด้วยความคิดถึงฮะ รุ่น แปด เอ็ม โอ เห็นแล้วมันคิดถึงรถเราจริงๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดึงดึงครับดึงไปดึงเข้าไป อือหือดึงเข้าไปดูกำลังเขาดูกำลังเขา แรงกว่า ดี ทู นะครับ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าเราเคยใช้มาทั้งสองรุ่นนะฮะ แรงกว่า ดี ทู เร็วกว่า ดี ทู เรทน้ำมันใกล้เคียงกัน หาเหลี่ยมแซะใหม่นะ ว่าเสียงเขาเพราะกว่า ดี ทู ด้วยนะ หนักแน่นดี อีซูสามหกนะครับ เอ็ม วาย เอส สิบสองล้อเลย นี่ตัดมาดูจอมพลังหกสูบอีกคันนะฮะ KOMATSU พี สองร้อยรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ ฟังเสียงเขา ทั้งหวานทั้งเร้าใจเหลือเกิน ตอนนี้รถเรา ก็คงตักทรายอยู่ท่าทรายแล้วครับคันที่เราขายไป จะว่าไปนี่บ่อนี่มี เอ็ม โอ กับตัว D นี่เป็นรถที่เราขายไปเลยนะฮะ <laughs> เป็นรถที่พวกเราเคยมีแล้วก็ขายไป รุ่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่สองคันนี้ ตัวนี้เป็น เอ็ม โอ ตัวแรกเลยนะฮะ ยังไม่มีกล้องหลังอะไรเลย ก็จัดระเบียบเหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็งานที่มันเบาซอฟต์หน่อยก็ โคมัสุ ส่วนที่มันต้องแข็งๆต้องงัดงัดแง่ๆก็แคทนะครับ เหมือนกัน save รถเดียวใช้ถูกงาน โดนของแข็งบ้างนะครับโคมัสุโดนของแข็งบ้างแล้ว ด้านหน้าเราเป็นคันเมื่อกี้เลยครับ เอฟ ไอ เอส สามหกศูนย์ สิบสองล้อก็ใส่ได้มากกว่าเรา เดี๋ยวนี้คลิปเดียวรวดเดียวเลยครับทั้งแคททั้งโคนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลงงานเราเราไม่ได้เข้ามาถ่ายก็อย่าเสียโอกาสไป มาช่วยช่วงบ่ายด้วยเวลามีน้อยฮะ จัดเลย โอ้โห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  ปาด ยังยังได้อยู่ อ่ามุมงามๆนะ สองคันเลยดวลกันอยู่ นะเบาได้เบาพี่ เอาเรื่องเอาเรื่องแข็งเอาเรื่องอยู่ อือหือถ้าได้ฟันแหลมจะดีมากเลยนะเริ่มเป็นดานละชั้นนี้ ช่วยได้เยอะครับฟันแหลม อือหือติดติดติด อือหือ ปิม ยังอีก หน้างานก็ใช้ เอ็ม โอ เหมือนกันนะหน้างานไม่ใช้รถไถนะฮะใช้รถแบคโฮโยงเอาใช้เป็น เอ็ม โอ เหมือนกัน ก็จากที่บอกไว้ต้นเอาไว้ตอนต้นต้นคลิปนะฮะกับ สามหกศูนย์ ดี ทู เออไม่ ดี ทู สามหกศูนย์ ดี ตัวนี้แรงกว่านะฮะ ทั้งแรงกว่าทั้งเร็วกว่านะฮะแต่ก็ sensitive กับพวกน้ำมันสกปรก ถึงต้องมี ดี ทู ตัวนี้เป็นเครื่องเอ่อ Common Rail นะฮะ ดี ทู กลับไปเป็น Direct เหมือนเดิมแต่ Direct ย้อนยุคกลับไปหน่อยนึงเพื่อ ให้ใช้น้ำมันที่มันเอ่อ ความสะอาดที่มัน น้อยกว่าได้ฮะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าใช้น้ำมันสกปรกคักมางั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะพังเหมือนกันนะฮะ โอ้โหโอ้โห ลั่นเอียดอาร์ต งานแข่งนี่ขอให้บอกครับสู้ตาย วันนี้จอมแสบเรามาด้วยนะฮะมาแจมด้วยจอมแสบหกล้อโดมินิเตอร์เรา มาแล้วมาแล้ว นายอ้นดันบอไปแล้วดันมอไปแล้ว โคตรชันเลยนะตรงนั้นนะ เสียงนิ่มฮะเสียงเสียงเครื่องยนต์ เต็มเต็มอุ้มฮะ เต็มแล้ว กำลังเหลือเฟือครับ ต่อพ่วงกันลากกันสบายกันวิ่งกันปิวเลย นี่มาไม่ขาดสายครับผมก็คงกันเป็นคันเที่ยวสุดท้ายแล้ววันนี้ครับวันนี้ก็ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วฮะ ตอนนี้เป็นเมกาซีรีส์ห้าร้อยนะฮะตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า high torque จริงๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ขึ้นมาเป็นสองร้อยสิบ ลากพ่วงกันปิวว่อนฮะหกล้อสมัยนี้ เห็นแดดเปรี้ยงๆอย่างงี้เมื่อเช้าที่ฝนตกนี่มืดฟ้ามัวดินเลยนะฮะ ร้อยแปดต้องประจำที่นี่นะครับผมเพราะดินยังค่อนข้างชื้นอยู่ ต้องคอยเชฟทางตลอด โอ้โหโอ้โห แก้วแก้วออกไม่ได้ครับผมมีติดเนินนิดหน่อย อ่าร้อยอ่าเก้าห้านะไม่ใช่แปดเก้าห้าก็ต้องคอยเชฟทางตลอดนะ แม่เบียดเหลือเกิน <laughs> หยอกกันแบบเสียวๆฮะ โอเคครับผมขอบคุณที่ตามรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวนะฮะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ โอ้โหทิ้งท้ายด้วยควัน สุดยอด <laughs> เก้าห้านั้นลากหกล้อไปนะครับหรือบอกไปลากหกล้อไปน่าจะเป็นเอ่อ มีปัญหาเกี่ยวกับเพลาฮะเพลาหลุดเพลาร่วงเฟืองท้ายแตกอะไรประมาณนี้แหละครับ แต่ลากไปนู่นแล้ว โอเคครับผมขอบคุณครับ